องคมนตรีลงพื้นที่สำรวจความเสียหายจากเหตุดินโคลนถล่มในพื้นที่บ้านปางอุ๋ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 1 กันยายน 2568 นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรีในฐานะนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายชัชวาล ปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายศิวกร บัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายอำเภอแม่แจ่มหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงพื้นที่ไปสำรวจสภาพความเสียหายของบ้านเรือนประชาชน ที่บ้านปางอุ๋ง ตำบลแม่ศึก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลาก เมื่อช่วงคืนวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยขณะนี้ทีมเชียงใหม่ได้ระดมสรรพกำลังทั้งในส่วนของกำลังพลเครื่องจักรและทรัพยากรต่างๆ มาช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยในพื้นที่บ้านปางอุ๋ง อำเภอแม่แจ่ม รวมถึงยังมีกำลังเสริมของอส.จำนวน 500 นายจาก 19 จังหวัด ชรัฐบาล 200 นาย อาสาสมัครต่างๆ จากทั่วประเทศมาสมทบให้การช่วยเหลือตามแนวทาง เพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งภารกิจที่กำลังเร่งดำเนินการอยู่ในขณะนี้ คือเร่งเคลียร์พื้นที่และเศษซากอาคารบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายออกจากพื้นที่ ฉีดล้างทำความสะอาดให้กลับคืนสภาพเดิมโดยเร็ว เร่งค้นหาผู้สูญหายอีก 2 ราย เร่งกู้ระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ จุด ส่วนหลังจากนี้จะต้องเร่งสรุปความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัย โดยบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังจำนวน 33 หลังจะต้องมีการหาพื้นที่ใหม่รองรับทดแทนพื้นที่เดิม ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประเมินความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยตามระเบียบ ให้นักธรณีวิทยาเข้ามาประเมินพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติซ้ำ และให้หน่วยงานของกรมชลประทานเข้ามาตรวจสอบในเรื่องการปรับพื้นที่ให้มีความมั่นคง แข็งแรงในจุดที่เป็นแนวรับน้ำหรือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงว่าอาจจะเกิดดินโคลนถล่มและการสไลด์ของดิน เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่